มาลองกินก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปสาขาแพร่กันค่ะ
<laughs> น้ำลายไหลเลยอะ
ดูสิว่าจะเป็นยังไง
น้ำกระเจี๊ยบของปอประทีป ลอง ลองค่ะ ลองนะฮะรีวิวจากคนถ่าย
แบบไม่ปรุง
ใช่เราจะไม่ปรุงสักถ้วยนะครับนี่ผมสั่งเป็นเนื้อ อร่อยครับเข้มข้น แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบเค็มก็จะบอกว่าเค็มอย่างผมไม่ชอบเค็มก็จะเค็มไปนิดนึง
อืม
อีกเนื้อเช่นเดิม ส่วนตัวชอบแห้งมากกว่า
อืม
อันนี้มันจะจืดกว่าแห้งนิดนึงครับ
ทำไมน่ารักจังคะ
ก็เป็นแฟนไอซ์ยังไงล่ะครับ เป็นเนื้อน่องลายหมดเลย
โหย เขากินถ้วยเดียวแล้วน้ำมูกเขาไหลน้ำตาจะไหลแล้วอะแล้วเผ็ดปะเธอสำหรับเธอที่มองว่ามันเป็นเผ็ดกลาง
ใส่พริกเพิ่มได้อีก ได้ช้อนหนึ่ง
อืม
โดยรวมแล้วว่าดีเลยนะคะ น้ำก๋วยเตี๋ยวมีความเข้มข้น มีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ ส่วนเนื้อสัตว์ก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ดีด้วย ส่วนผักเนี่ยก็ตักได้ไม่อั้น
น้ำลายไหลเลยอะคนก็คนสิคะ
ไม่แฟนคน
ที่รักสี่คน เป็นรวมมิตรแบบแปลกใหม่มันเป็นรวมมิตรที่ผิดคาดว่ะ
เขาสั่งให้เธอ
อืม
ยังไงมาแพร่ก็ลองมาฝากท้องที่นี่กันดูนะคะ